จารย์บอยย่างไปทางเฉย
เอา ฝนตกเขาก็เอา
เอา ฝนตกก็เล่น
เดินเบาๆ นะ มัน
ใจมันมัก ใจมันมัก กินสองครับ
เดิน
เอา
เดิน
เอา เอา
ผู้เฒ่า
เอา กูเล่าไหล
โดนมาบาดดีผู้เฒ่าอ่ะ
เออ เงียบกิ๊บ
กิน
เอาอีก
เนี่ย
บ่ให้กินอ่ะ
เออ
ไก่ออกซะเนาะ อุ่นไก่ออกซะเนาะ
อยู่รถแล่นซะเนาะ อยู่รถแล่น
อยู่รถแล่นไปแล้ว
ไปอยู่รถแล่นแท้บัดนี้มา
เออ
ไปเถอะ
กินอีกตัวน่ะ
เอาให้กิน
บ่เคยตื่น จัดให้ตลอด
เนี่ย จัดให้
เขาฮัด
นี่ฮัด
อีกไม่กินสาม
เขาฮัด
ฮัด
เอาแม่
ไม่ได้
เอาติล่ะ
คุณ
อันนี้เหลือหยัง เหลือหมากเดียวเนี่ย โอ้ย อุ่นไก่ออกเลย
โอ้ย จะนอนนั่นเนอะ
จะนอนแน่นอนคือว่านะ
หาหมากเพราะว่าอะไรพอดี
เออ เมามันเนาะ อย่าเมามัน
หาหมากเพราะว่าอะไรพอดี
คุย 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 เปียกฝนก็เอาเด้
เออ เอา
เอา คนยังก็บ่เอาบางหัน
เราบ่เอาดอก
เอา เอา
เออ เอามา เสียง มีเสียงมาแล้ว มีเสียงมาแล้ว บ่ยัง บ่ได้เกิด บ่ได้เกิด
บ่ได้เกิด
บอกแล้ว
บ่ได้เกิด
บ่ได้เกิด เอาแล้ว
บ่ได้เกิด
โอ้ย ก็ตูด
เอ้ย มาฮอดสองวันแล้วนี่
เออ มาฮอดสองวัน
โอ้
เข้าไป เข้าไป
มึงตึกเติมน้ำมันละ มึงตึกเติมน้ำมันละ
เอา เอา เอา
เติมน้ำมันไปไง เต็มถัง เต็มถัง
เต็มถัง
ก็วัดไม่ได้อะ
น้ำมันเต็มถังเลยบาดนี้
เต็มถังอีกแล้ว
เต็มถัง เออ กินสองกันนะเนาะ ไม่
ไม่กิน
ไม่กิน ไม่กินหรอ
นั่นน่ะ
โอ้ย นี่เต็มถังอ่ะ
โอ้ย ฟาดแล้ว
แล้ว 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 เต็มมาแล้ว
เอากินเลย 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 บ่ บ่
ให้กินไป ให้กินไป
กินตัวพี่ไปไง เอ๊ะ
เข้าฮัด เข้าฮัด
โดนดิ
กิน กิน
โดน โดนแล้ว
เอา มาฮอดอ่ะ มา กินเลย
คนใหญ่ขาสั่นอย่างวะ
อะไรวะ
มานี่ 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 มานี่
อยู่รถแล่น
มันจะตายฟรี มันจะตายฟรี ไปคุมมันก่อน ไปอยู่ตรงโน้น อยู่ในเส้นโน้นแหละ เดี๋ยวมันจะตายฟรี
เสมอ เสมอ วันนี้ว่ะ
ไปอยู่โน้น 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 ไปอยู่นี่ อยู่นี่
เออ อยู่ไหน อยู่ไหน
โดนฟรี
เออ เอ้ย เดี๋ยวได้ลง เดี๋ยวได้ลง อยู่ไหน อยู่ไหน
แน่นอน
โยกไปโยกมาแถวนั้นแหละ
เออ โอ้ย กูอยากให้เจอเด้ มึงบอกเก่งๆ นี่แม่
เออ
เนาะ
เออ เออ
ดูแต่ตา วาจาอย่าเซียน ดูแต่ตา วาจาอย่าเซียน
มันจะโดนฟรี เดี๋ยวเขาจะจับกินฟรีให้อยู่ในละแวกเนี้ย เนี่ย
เออ เดี๋ยวให้ลง เดี๋ยวให้ลง เดี๋ยวให้ลง
อยู่ไหน รีบลง เออ รีบลง
เออ เสมอ เสมอ โอ้ย นี่แม่อยากให้ขาย